เตรียมใจนะ ค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและแรงบันดาลใจในงานฉลองครบรอบ สิบสาม ปีของ HOWE MAGAZINE นิตยสารชั้นนำของไทย ที่มักนำเสนอเรื่องราวความสำเร็จของคนดัง และผู้มีชื่อเสียงจากทุกสายงานเราได้เห็น พูห์ พาเวล และลูกหมี ซอนญ่า ติดอันดับผู้ชนะรางวัล HOWE Rising Icon Award สองพันยี่สิบห้า แล้ว แต่เฮ้ยนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่อาจทำให้คุณคิดมากขึ้นกว่าที่คาด มาดูกันเลยว่าความน่าสนใจนี้จะนำไปสู่เรื่องราวอะไรบ้าง ลองจินตนาการดูณวันที่อังคารที่ สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หก นาฬิกานี่คือช่วงเวลาที่พิเศษสุดสำหรับ HOWE MAGAZINE นิตยสารระดับแนวหน้าของประเทศไทย ซึ่งทำหน้าที่เป็นสื่อเชื่อมโยงระหว่างความสำเร็จของบุคคลสำคัญ ผู้ที่เป็นไอคอนในสายตาชาวไทย และยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนในทุกวงการไม่ว่าจะเป็นธุรกิจบันเทิงหรือแม้กระทั่งการสร้างสรรค์ผลงานต่างๆ ณ สถานที่จัดงานที่หรูหรานั่น คือห้องแกรนด์ฮอลล์ สองศูนย์หนึ่งสองศูนย์สาม ชั้น สองศูนย์ แสดงสินค้าไบเทค ไบเทคบางนา HOWE MAGAZINE ได้จัดงานประกาศรางวัลใหญ่ชื่อว่า HOWE Award สองพันยี่สิบห้า เพื่อยกย่องและมอบเกียรติยศให้แก่บุคคลที่มีคุณค่าอันน่าประทับใจ ผู้ที่ประสบความสำเร็จโดดเด่นในแวดวงต่างๆของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นสายธุรกิจที่แข่งขันสูง หรือวงการบันเทิงที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งงานนี้ไม่เพียงแค่เป็นการเฉลิมฉลอง แต่ยังเป็นเวทีที่แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าของสังคมไทยในด้านต่างๆอีกด้วย และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไป แต่จริงๆแล้วมันสำคัญมาก ในงาน HOWE Award สองพันยี่สิบห้า ครั้งนี้พูห์ กฤตินและพาเวล นเรศได้ขึ้นรับรางวัล HOWE Rising Icon Award สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้กับบุคคลหรือศิลปินที่มีความสามารถพิเศษกำลังได้รับความสนใจเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และมีอิทธิพลในวงการบันเทิงอย่างเห็นได้ชัด ในขณะเดียวกันลูกหมีปัญญาพัฒน์และซอนญ่า ศรัณย์ภัทรก็คว้ารางวัลอันทรงเกียรติชิ้นนี้เช่นกันรางวัลนี้ไม่ใช่แค่เครื่องหมายแห่งการยกย่องส่วนตัวสำหรับทั้งคู่เท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงคุณภาพของคอนเทนต์ไทยที่ผลิตโดย Change สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเป็นบริษัทผลิตเนื้อหาโดดเด่นภายใต้การบริหารงานของพี่ชอสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยา และพี่เอสวริศไวยเจรนัย พวกเขาคือทีมงานที่สามารถสร้างสรรค์ผลงานที่เข้าถึงจิตใจผู้ชมได้อย่างลึกซึ้งจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หรือภาพยนตร์ที่นำเสนอเรื่องราวน่าสนใจเช่นการผสมผสานวัฒนธรรมไทยกับเทรนด์โลกปัจจุบันเพื่อให้ดูสนุกเข้าใจง่ายและยังคงเอกลักษณ์ไทยเอาไว้ซึ่งการันตีได้เลยว่าคอนเทนต์เหล่านี้ประสบความสำเร็จไม่เพียงในประเทศไทยแต่ยังขยายไปถึงผู้ชมข้ามพรมแดนทำให้ Change ยี่สิบห้า หกสิบเอ็ด ก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นสำคัญในอุตสาหกรรมบันเทิงไทยที่สามารถแข่งขันกับเวทีโลกได้อย่างมั่นใจ แต่เฮ้ยนี่คือจุดที่เรื่องอาจเริ่มน่าสงสัยหรือถกเถียงกันเลยบางคนอาจมองว่ารางวัลนี้เป็นการยกย่องความสำเร็จที่แท้จริง แต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่าในยุคที่คอนเทนต์ออนไลน์เติบโตอย่างรวดเร็วเช่นนี้ การเลือกผู้ชนะอาจขึ้นอยู่กับกระแสและการตลาดมากกว่าคุณภาพแท้ๆของผลงาน มันทำให้เราคิดได้ไหมว่าอุตสาหกรรมบันเทิงไทยกำลังถูกครอบงำโดย กระแส มากกว่ารากฐานความสร้างสรรค์จริงๆ หรือว่า Change สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นตัวอย่างที่ดีของการปรับตัวเพื่อเข้าถึงโลกกว้างโดยยังคงรักษาคุณค่าไทยเอาไว้ นี่เป็นมุมมองที่แตกต่างกันและอาจจุดปะ ประกายการอภิปรายที่สนุกสนานได้เลย สรุปแล้วกันที่ พูห์ พาเวล และลูกหมี ซอนญ่า คว้ารางวัลนี้ไม่ใช่แค่ข่าวดีสำหรับพวกเขาแต่ยังเป็นสัญญาณบวกสำหรับวงการบันเทิงไทยที่กำลังพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องแต่ก่อนที่เราจะสรุปคุณคิดอย่างไร คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าคอนเทนต์ไทยกำลังก้าวไปในทิศทางที่ดีหรือมีอะไรที่ควรปรับปรุงเพื่อให้อุตสาหกรรมนี้แข็งแกร่งมากขึ้น แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย เราอยากฟังเสียงของคุณเพื่อสร้างการสนทนาที่มีประโยชน์กัน